ตอนที่643ยกแผงขนมมาขายที่นี่หรือไง ตอนจบนี้พานเหลยยิ้มขื่นสุดท้ายแล้วชีวิตของทรูแมนเป็นเพียงความบันเทิงของพวกเขาจะมีสักกี่คนที่ใส่ใจทรูแมนจริงๆผู้ชมในหนังก็คือพวกเราไม่ใช่หรือยี่หมีกระซิบต่อให้สำหรับคุณฉันหรือทั้งโรงฉายนี่เป็นแค่หนังเรื่องหนึ่ง ทั้งสองไม่ได้คุยกันต่อเสียงปรบมือดังสนั่นในไม่ช้าทั้งสองก็ร่วมปรบมือทางฝั่งแผนกประพันธ์เพลงสตาร์ไลท์เหล่าโจและคนอื่นๆต่างไฮไฟกัน ไม่ต้องกังวลเรื่องตารางฉายแล้วเสียงตอบรับในที่นี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วทว่าโลกภายนอกไม่ได้ล่วงรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในงานประชุมภาพยนตร์เรื่องชีวิตมหัศจรรย์ทรูแมนโชว์ หลายวันต่อจากนั้นหลังจากสตาร์ไลท์ทำงานล่วงเวลาในการโปรโมทการพูดคุยเกี่ยวกับชีวิตมหัศจรรย์ทรูแมนโชว์จึงค่อยๆเพิ่มขึ้น อีกด้านหนึ่งหลินเยวียนหาเวลาว่างเพื่อทำเพลงประกอบเกมพืชปะทะซอมบี้พร้อมทั้งส่งต่อให้ซุนเย่าหัว รับทราบหลังจากซุนเย่าหัวได้รับเพลงประกอบจู่ๆเขาก็ถามขึ้นว่ารุ่นน้องจะไปดูหนังไหม หนังอะไรครับแน่นอนว่าเป็นหนังของนายไงล่ะชีวิตมหัศจรรย์ทรูแมนโชว์ก็ได้หลินเยวียนครุ่นคิดก่อนจะตอบตกลงภาพยนตร์ของตนเองเข้าฉายปกติแล้วหลินเยวียนไม่ไปดูที่โรงภาพยนตร์ถึงอย่างไรก็ได้ดูผลงานซึ่งเสร็จสมบูรณ์ที่บริษัทแล้วทว่าในบางครั้งก็อยากสัมผัสความรู้สึกของการรับชมภาพยนตร์ในโรงบ้าง งั้นฉันเหมาโรงไม่ต้องครับเข้าใจแล้วซุนเย่าหัวเอ่ยเป็นเช่นนี้จนกระทั่งวันที่ 10 มีนาคมมาถึงอย่างเป็นทางการในที่สุดผู้ชมซึ่งตั้งตารอมานานก็ได้สัมผัสกับชีวิตมหัศจรรย์ทรูแมนโชว์ใจกลางเมืองซูโรงภาพยนตร์ลูเมียหลินเยวียนและซุนเย่าหัวติดอาวุธครบมือ หน้ากากอนามัยแว่นตาดำและหมวกล้วนปกปิดทั่วใบหน้านี่คือความยุ่งยากของคนดังพวกเขาถูกคนสังเกตเห็นได้ง่ายขณะที่เดินอยู่ตามท้องถนนและก่อให้เกิดเรื่องที่ไม่จำเป็น ขณะตรวจตั๋วซุนเย่าหัวเอ่ยอย่างยิ้มแย้มรุ่นน้องเข้าไปก่อนเดี๋ยวฉันเข้าไป หลินพยักหน้าเมื่อเข้าไปในโรงภาพยนตร์หลินเยวียนนั่งลงในที่นั่งช่วงกลางของแถวที่8ซุนเย่าหัวเป็นคนซื้อตั๋ว2ใบในแถวที่8สิ่งที่ทำให้หลินเยวียนประหลาดใจคือเห็นทั้งที่ในโรงฉายมีผู้ชมตั้งมากมายทว่าแถวที่8กลับมีเขาเพียงคนเดียว ผู้ชมบนบลูสตาร์ไม่ชอบนั่งแถวที่8กันหรือ ในโรงฉายภาพยนตร์ทั่วไปสำหรับผู้ชมซึ่งมีสายตาปกติแถวที่7และ8ควรจะเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดในการรับชมภาพยนตร์ ปรากฏว่าโรงฉายที่หลินเยวียนเข้ามาในแถวอื่นมีผู้ชมนั่งจนเต็ม แต่แถวที่8มีเขาเพียงคนเดียวบางทีผู้ชมในแถวที่8อาจยังมาไม่ถึงก็ได้ หลินเยวียนไม่ได้คิดมาก2 นาทีผ่านไปซุนเย่าหัวก็ถือถุงขนาดใหญ่มาหลายใบ รุ่นน้องซุนเย่าหัวนั่งลงทางขวามือของหลินเยวียนวางถุงใบใหญ่เหล่านั้นลงนายจะดื่มอะไรชานมโคล่าน้ำผลไม้แล้วก็มีพวกกาแฟเลือกได้ตามใจชอบเลยโคล่าโคล่าซุนเย่าหัวหยิบโคล่าออกมา1 ขวดและหยิบของอื่นๆออกมาจากถุงทีละชิ้นวางลงบนเก้าอี้รอบๆพวกเขา ข้าวโพดคั่วมันฝรั่งบิสกิตคอเป็ดปีกไก่ไส้กรอกย่างคล้ายว่าจะยังมีเยลลีและขนมเปี๊ยะไข่แดงด้วยมีของกินเล่นสารพัดชนิดผู้ชมแถวหลังมองดูทั้งสองด้วยสายตาแปลกประหลาดสองคนนี้มาดูหนังหรือมาปิกนิกกันแน่มีหน้าละฉันถึงซื้อตั๋วแถว8ไม่ได้แถว8น่าจะถูกสองคนนี้เหมาไปแล้วดูหนังต้องหรูหราขนาดนี้เลยจะโทษว่าทุกคนไม่เคยเห็นโลกก็คงไม่ได้นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาเคยเห็นคนดูภาพยนตร์แล้วจัดเต็มเช่นนี้ ดูขนมบนที่นั่งซะก่อนสองคนนี้คงไม่ได้ยกแผงขายขนมมาไว้ในนี้หรอกนะ แม่ฮะผมอยากกินเด็กคนหนึ่งซึ่งอยู่ด้านหลังร้องงอแงดูเหมือนว่าจะมาพร้อมกับผู้ปกครอง อยากกินอะไรหลินเยวียนหันไปถามไส้กรอกเด็กน้อยตอบโดยไม่ลังเลเอานี่หลินเยวียนส่งไส้กรอกย่างให้เด็ก เกรงใจค่ะแม่ของเด็กรีบปฏิเสธอยากกินเด็กน้อยงอแงไม่เป็นไรครับไม่มียาพิษหลินเยวียนนับไส้กรอกหนึ่งคำก่อนจะส่งให้เด็กน้อยดูสิไม่มีอะไรใช่ไหมแม่เด็กซุนเย่าหัวสังเกตเห็นเหตุการณ์นี้จึงรีบเอ่ยอย่างยิ้มแย้มยังมีอีกยังมีอีกเขาพูดพลางหยิบไส้กรอกย่างออกมาอีกเขาซื้อมาตั้ง10 กว่าแท่ง รีบขอบคุณคุณลุงเร็วครั้งนี้แม่ไม่ปฏิเสธขอบคุณครับคุณลุงเด็กน้อยรับไส้กรอกย่างมาอย่างมีความสุขขอบคุณพี่ชายด้วยแม่มองไปทางหลินเยวียน ขอบคุณครับพี่ชายเด็กน้อยได้ของกินแล้วจึงว่าง่ายขึ้นมาซุนเย่าหัวรุ่นน้องเป็นพี่ชายแต่ทำไมฉันเป็นคุณลุงล่ะ อายุของพวกเรายังไม่ใช่คุณลุงสักหน่อยหนูก็อยากกินด้านหลังมีเด็กมากกว่าหนึ่งคนดูเหมือนว่าพวกเขาจะเห็นว่าแถวที่8อัดแน่นไปด้วยขนมหลากหลายประเภท แบ่งเลยครับหลินเยวียนมองไปยังซุนเย่าหัวซุนเย่าหัวลุกขึ้นทันทีและแจกจ่ายขนมให้ทั่วทุกคนแบ่งกันไปถ้าไม่พอผมจะไปซื้อเพิ่ม ขอบคุณครับค่ะผู้ชมคนอื่นตกตะลึงแล้วต่างคนต่างเอ่ยขอบคุณเพียงแต่ใบหน้าออกจะสับสนอยู่บ้าง จัดกิจกรรมในโรงภาพยนตร์กันหรือในขณะนั้นจอภาพยนตร์ก็มืดลงภาพยนตร์กำลังจะเริ่มแล้วสายตาของทุกคนมุ่งตรงไปข้างหน้าบางครั้งเสียงของเด็กๆขณะกินขนมดังขึ้นทว่าไม่ได้เสียงดังมากนักและเห็นได้ชัดว่ามีการตักเตือนจากผู้ปกครอง หลินเยวียนกำลังชมภาพยนตร์เช่นกันแต่เขากลับไม่ได้มีสมาธิ เขาสังเกตปฏิกิริยาตอบสนองของผู้ชมมากกว่าเป็นซุนเย่าหัวที่ตั้งใจเพียงแต่เขายังไม่ลืมที่จะถือถังข้าวโพดคั่วให้หลินเยวียน ในภาพยนตร์เมื่อตระหนักได้ว่าโลกใบนี้ล้วนเป็นรายการบันเทิงหลินเยวียนพบว่าผู้ชมในโรงฉายล้วนเบิกตากว้าง เมื่อทรูแมนหลบหนีราวกับกำลังเสียสติหลินเยวียนพบว่าผู้ชมโดยรอบต่างขมวดคิ้ว เมื่อความลับของภรรยากำลังจะถูกเปิดเผยแต่เธอกลับไม่ลืมที่จะโฆษณาสินค้าก็มีคนหัวเราะเสียงดังออกมา ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับทรูแมนนั้นดึงดูดใจผู้ชมได้เสมอขณะเดียวกันก็ยังสร้างบรรยากาศในโรงฉายแห่งนี้อีกด้วย ส่วนฉากไคลแม็กซ์ที่ใหญ่ที่สุดในโรงฉายหนีไม่พ้นส่วนที่ทรูแมนออกไปยังทะเล ท่ามกลางคลื่นลมโหมกระหน่ำทรูแมนตะโกนอย่างบ้าคลั่ง ฆ่าผมเลยสิหลินเยวียนเห็นยังเด็กสาวแถวหน้ากำลังเช็ดน้ำตาเงียบ เมื่อทรูแมนปฏิเสธโปรดิวเซอร์และเลือกที่จะออกจากเมืองเถาหยวนอย่างเด็ดเดี่ยวเสียงกระซิบกระซาบก็ดังขึ้นในโรงฉาย จนกระทั่งภาพยนตร์จบลงอย่างเป็นทางการในที่สุดเสียงกระซิบกระซาบก็กลายเป็นเสียงพูดคุยนับไม่ถ้วน นี่เป็นหนังที่น่าตกใจที่สุดเท่าที่ฉันดูมาในปีนี้เลยบทสนทนาของพี่ยามในตอนท้ายของหนังเสียสีไปอีก ถ้านายเป็นทรูแมนนายจะเลือกหลบหนีโดยไม่ลังเลแบบนี้ไหม ไม่รู้เหมือนกันถ้าฉันเป็นทรูแมนฉันจะไม่ไปตราบใดที่ยังอยู่ในเมืองเถาหยวนทรูแมนก็จะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากมีความสุขกว่าคนส่วนใหญ่ซะอีก นั่นขึ้นอยู่กับว่าเธอนิยามความสุขว่ายังไง ถ้าความสุขหมายถึงการสูญเสียอิสระแต่ในโลกความจริงพวกเราก็เป็นอิสระนี่นาอัญประกาศคู่อัญประกาศคู่เมื่อผู้ชมออกไปบทสนทนาเหล่านี้ยังคงวนเวียนอยู่ในโสตประสาทของหลินเยวียน หลินเยวียนคลี่ยิ้มบางเขารู้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้บรรลุเป้าหมายแล้วเดี๋ยวนะที่นั่งแถวที่8นอกจากตัวเขาและซุนเย่าหัวก็ไม่มีคนอื่นอีก เห็นทีผู้ชมที่ซื้อตั๋วไว้แล้วคงไม่ได้มา เสียดายเงินจริงๆหลินเยวียนคิดอย่างปวดใจ